สวัสดีวันอาทิตย์ยามเช้านะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้ยินเสียงนกเสียงดีไว้ตัวหนึ่งครับเมื่อวานเอาชวามาเล่นวันนี้ก็เลยพาเจ้าเพชรสยาม มากับเพนียดเปิดประทุนเหมือนเดิมครับพี่น้อง ผมได้ยินอยู่ตรง เสาที่3เสาไฟนะครับพี่น้อง เราจะไปใส่เลยครับ ซอยนี้ก็ เก็บมาเยอะแล้วครับพี่น้องเก็บมาเกือบ10ตัวแล้ว นี่ก็ อีกหน่อยก่อนนะ ก็เก็บอีกสักตัวสองตัวแล้วกันพี่น้อง ก่อน จะทำถนนเสร็จครับตอนนี้นกเยอะครับ ขันอยู่บ้านหลังนี้ครับน้อง อยู่ชายคาบ้านหลังนี้ครับเมื่อวานน่าจะเป็นนกขึ้นใหม่ครับ ที่ผมได้ รุ่น นี้ก็เป็นนกขึ้นใหม่นกเก่าผมก็เจ็บไปแล้วก็ เป็นนกใหม่ที่มาเพิ่งเกิด เพิ่งขึ้น นี่ติดกล้องด้วย ได้ตัวไหมดูกัน เสียงแอร์ก็ตุ้มอยู่ครับ คันหรือเปล่า โอ้ ใช้ไฟวางบิดครับ น่าจะได้อยู่ครับพี่น้องรอชมครับผม ถึงกับหน้าแอร์สักเท่าไหร่ พอดีบ้านเขาเปิดแอร์ครับ เกือบโดนนกโดนนิดนึงนะครับ ดูครับตัวนี้น่าเลี้ยงครับ นกสองกุกตัวนี้ เสียงกลางบืนใหญ่เลยครับ ขันอยู่ครับขันอยู่ครับพี่น้อง อาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่น้องพอดีปล่อยนกตัวหนึ่งไปไว้ออก 3-4 วันแล้วครับไม่ ไปไหนครับกวนนกต่อกวนนกในบ้านหลายวันแล้วครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับนก เรียบร้อยครับพี่น้องไปชมกัน รีบๆก่อนพี่น้อง ผมว่าไม่ใช่ตัวนั้นแน่นอน ตัวนั้นครูเปิดดีกว่านี้อีก ควรออกมาก่อนโดนเห็นครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ร้อย โอ้เขาฝั่งนี้พอดี เดี๋ยวมาให้ชมครับพี่น้อง เรียบร้อยครับนี่ครับอยู่บ้านหลังนี้ครับ ใส่ไม่ถึง5 นาทีครับ เรียบร้อยเลย เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเป้งเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่นี้ไว้ก่อน เอาให้ชมครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นต่อเลย น่าจะไม่ใช่ตัว เสียงมันครูไอตัวนั้นเสียงครูเปิดดีกว่านี้ อย่าพึ่งใจเย็นลูกพ่ออย่าพึ่งใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใส่ที่เดิมครับพี่น้อง ระวังว่าตัวเดียวเนี่ยตัวนี้ กล้องกับลาย ใช่ไหม เออ ไม่อยู่ตันอยู่ไหนเนาะ มีอยู่ตันด้วยพี่น้อง เอา บินผลอะไรวะ อยู่ตันอยู่ไหนเสียงเล็กตะกี้ ใส่ไม่ถึง5 ทีเรียบร้อย นกโผดเดี๋ยวมาให้ชมครับพี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้ อุ้มเต็มมือเลยครับพี่น้องเต็มมือผมเลย ตัวผู้แน่นอน ตะเกียบก็ไม่ห่างมากครับแข็งกิ๊ก หาง ยังไง ดูสิกี่หาง หางสั้นไม่ยาวเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 เส้น ขนไม่ดำสักเท่าไหร่ มาแล้วครับแต้มแรกวันนี้ ตอน 6 โมง 6 โมงตรง เรียบร้อยครับผมรอชมแต้มต่อไปครับ เจ็บเลยดิแต้มหนึ่ง เจ็บเลยดิ ว้ายนี่เจ็บมาแล้วเนี่ย นี่ครับนี่ครับ
จัดแล้ว
จันชาตรีว่างมานะทีมงานมาแล้วเนี่ย นี่มาแล้วครับมาแล้วจัดแล้วขึ้นมาถึง5 นาทีเรียบร้อย มาครับพี่น้อง หมายเดิมครับพี่น้องเสาร์นี้3 แต้มอันนี้เช้านี้ หมายเดียวหมายแรกหมายเดิม เรียบร้อยครับแพ็คคู่ครับหมายเดิมครับ เช้านี้ก็หมายเดิม3 แต้มครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห เสาเดิมครับ3 แต้ม
คู่เลยครับผม โอ้ เพชรสยาม สุดยอด
โอ้นี่ลูกนกฝั่งนี้ลูกนก ครับ โอ้
นี่ครับดูครับ โอ้นี่ อันนี้ตัวผู้อยู่ครับฝั่งนู้นลูกนกครับ
นี่ลูกนกครับพี่น้อง ภาพรวมแหละไกลๆหน่อยเห็นทั้งสองตัว เห็นไหมแข่งก็ได้เดี๋ยวผมไปตัดเอา เป็นในโม้นะพี่น้อง มีคลิป
ทำไมตักเปื้อนๆจัง ปืนใหญ่ก็เข้าอยู่แล้วครับ ยังไม่เหยียบ
ใส่ไว้ก่อน แต้มแรก
เพชรสยามครับ กับเพชรเปิดประทุน
ฝั่งนั้นอาจารย์นองบอกว่า มันเปี้ยนมันเปี้ยน กินผลไม้หรือเปล่าอาจารย์นอง กินผลไม้หรือเปล่า
ปากแดงๆอ่ะ
กินปากตำลึงมา
เดี๋ยว
ดูสิ
ปากแดงๆครับ
อ๋อ ดูใกล้ครับน่าจะปล่อยแต่ตัวนี้ ครับแต่ก็เสียดายนะเนี่ยถ้าเป็นเสียงใหญ่ตัวสองกุก
สวยดีอ่ะ แข็งเบิ่ม
นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะปล่อยแต่พี่น้อง นี่ครับไม่รู้ว่านิทานก็ว่าอาจจะเป็นนกเลี้ยงลูกอาจจะเป็นนกกินหมักตำลึงมาก็ได้พี่น้อง นกอาจกินหมักตำลึงมาก็ได้แต่ก็จะปล่อยนะครับอ่ะ เอาปล่อยดีกว่าครับนกตัวนี้ สวยนะครับอาจจะเป็นตัวเสียงใหญ่แหละตัวหมายนะเอ้าแต่ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปไปละ ครับผม
ยอดครับ
ใส่ เสาในตัว
ไม่ขยับเลย
นะครับพี่น้อง อาจารย์หน่องก็ ไล่จี้มาเลยครับ ขึ้นมาประมาณสัก10 นาทีครับ โซเลกันอยู่ครับพี่น้อง เห็นแต่สายไฟตีงองแงกงองแงกน่าจะติดแล้วครับพี่น้อง ไม่หมานลูกนกโอ้ยตัวนี้ ติดไหม ติดอยู่ หัวโผล่อยู่นะ เรียบร้อยครับโอ้ติดฝั่งนี้ถ้านั่นก็ได้ลุ้นครับพี่น้อง อาจารย์หน่องก็หมันนะครับ เดี๋ยวให้ไปใส่ตรงนั้นอีกไม้หนึ่ง หมันแล้วครับหมันแล้วครับนี่ครับ นี่ตัวนี้เสียงเล็กกลางบึนกลมๆเหยียดกลมๆครับพี่น้องเอามาให้ชมครับพี่น้อง เจ้าปืนใหญ่ครับเจ้าปืนใหญ่ เจ้าปืนใหญ่กับพเนียดสองทาง ก็จะเอาแพ็คคู่ไม่ได้ครับพี่น้อง โอ้ แต่ละปีกถือว่าทีดีอยู่ครับพี่น้อง เจ้าปืนใหญ่ครับ
สวยนะ
เอายกโป้ยกโป้ สุดยอดครับ โอเคครับอ้าว เอาปลด เอาเจนแปมปลดเอาเพียงเอาแพงนี่จะจับเอาเข้าเฟรมหน่อยเข้าเฟรมหน่อยวันนี้ เจ้าของ วันนี้ก็เป็นคนถือถุงอีกวัน นี่ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย วันนี้ซอยนี้
ให้ชมนะครับเส้นใหญ่เรา
เสียนใหญ่เราเสียนแปมของเราครับ
วันนี้มาถือถุงให้
เจ้าของ
ประมาณเลย
เจ้าเพชรพินทองที่ผมแบ่งให้ไปครับ เยอะครับนกซอยนี้เพราะว่ามันเหมาะครับ อันนี้เงียบๆเลยครับ อันนี้ทางนี้ก็เป็นสวนครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นหมู่บ้าน
เช้าอ่ะ รวม
เข้าปีกอย่างนี้ โอ้เดี๋ยวใส่อีกน่าลุ้นนี่เลยโอ้นู่นน่ะ นู่นน่ะ
ดีไหม
ตัวผู้ไหม มัน นะ
ตัวผู้
ตัวผู้ ยกโป้หน่อย นี่เรียบร้อยครับผม เอาใส่เสาเดิมไหม ลองดู ครับผม เนี่ยตัวนี้ นู่นน่ะ นกมีความครับตัวนี้นกมีความ นี่ ใส่ฝั่งนั้นเลยจานนองมาเลย <laughs> ให้สลับทางบ่ นี่ครับขาใหญ่ครับพี่น้อง ขาใหญ่ขาใหญ่ดีครับพี่น้องนก ใหม่ๆอยู่รุ่นๆ เอาใส่ที่เดิมนี่นะครับเอาตัวนี้ ครับพี่น้องอาจารย์หนองได้ของดีอันนี้ตำราเขาเรียกอะไรนะ แก้วเหรอ <laughs> เจอแต่กระหม่อมแก้ว หมกซับ
ซับหน้าอก
อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย นี่
คนหมานบอก
นี่ครับ ตำราเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขนขาว ขนขาว ขน
พิราบเลยดูดิ
หน้าอกขาวครับ นกแถวนี้มีแต่นกตัวใหญ่นั่นเนี่ย นี่ครับนี่ตำราเขาเรียกอะไรครับนี่ขนขาวเส้นหนึ่ง อกขาวครับผม จานนองหมันนี่แหละครับแต้มสองครับผม หลุดออกจากพเนียดผมไปครับ ตัวนี้ เรียกพออยู่ครับพี่น้อง ชมกันครับชนกรันมาแล้วเจ้าปืนใหญ่
แจ๋ว
เจ๋วสองกุกดูหัวสองกุกหรือเปล่า น่าจะสองกุกแล้วนี่ น่าจะเป็นสองกุกตัวนั้นนะ เนี่ยครับ แจ๋ว แจ๋วครับพี่น้องของ
เอาจนได้ครับ
เอาจนได้ครับตบหลุดจากของผมไปแล้วนะพี่น้องเจ้าปืนใหญ่เอาจนได้
เสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ครับตัวนี้เรียกใหญ่เลยแหละ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเอานกผมลงกันครับเดี๋ยวพาไปไหมรับต่อ <laughs> เดี๋ยวจะให้อาจารย์หน่องเข้าไปแทงนะครับ ดูดีๆนะครับพี่น้องจะตกน้ำหรือเปล่า <laughs> สังเกตดีๆนะครับ จะบุบไหม มีตัวหนึ่งคันอยู่ในเนี่ยนี่ครับบ้านหลังนี้แหละ แทงต้นตะกบเลย อ้าว ยังไงครับนี่ครับ ได้ตัวแน่นอนตัวนี้ ไม่มีใครใส่ครับส่วนมากพากันจะใส่แต่ถนนกัน เอารอชมรอชมครับจะได้ตัวไหมเอาครับพี่น้องสงสัยนะครับได้เสียวครับนี่ คนนกอาจารย์หน่องนะครับ น่าจะไม่เหลือครับไม่เหลือตัวเมียหรือเปล่าเอาอยากปีกก็เข้ามา คอยาว ยังไง แทะลงเลยไหมนั่นไง นั่นไงนั่นไงไอหัวแป๊บ เอาอะไร อะไรกันอย่างนั้นโอ้ย โอ้ไล่คูตัวตีตัวนั้น รอชมครับพี่น้องจะ ได้แต้มไหมหมายนี้ ตอนนี้ก็นกป่า เขาร่วมของอาจารย์หน่องนะครับผม เอายังไงครับยังไงครับยังไงครับ ครัวไหม ยังไงยังไง ยังไง นั่นแหละ
โดนแน่ๆไม่เหลืออย่างนี้
ไม่เหลือ ยังไงยังไง ต้นกล้วยใส่ค้อนเลย โอ้ไอตัวนั้นเข้าก่อนไอตัวมาใต้น่ะจะติดก่อนนะ หรือจะแพ็คคู่ รอชมครับพี่น้องรอชม นั่นไอตีเข้ามาไอนี้เขาเข้ามารอบตัวเอิม สองหรือสามสองแห่ ไอตัวต้นกล้วยบินเข้าใต้พะเนียดตะกี้เนี่ย
3-4 ตัวครับแต่ไม่ผ่านเลยสักตัว
หลิวตันครับหลิวตัน <laughs> หลิวตันใบครับ เอายังไง เอา ข้างชานแล้ว เจอ
ตัวไหนจะโดนก่อนครับ
ยังไง ครับแต้ม ได้หรือเปล่า แต่เขาน่าจะไม่เหลือครับพี่น้อง เจ้าปืนใหญ่หาที่ลงจิกปีกยังไม่ได้ครับ นะครับ
คือบ่ผ่าน
นกป่าเข้ามาสองตัวไม่ปากตัว นกกระเทยหรือเปล่า ยังไงยังไงมาอีกสามมา อีกสามครับมากินลูกตะกบ <laughs> มากินลูกตะกบ
ไม่สู้สักตัวเลย
ไอตัวนี้จะแทดใส่คอนเลยไหมเนี่ยตัวมาหลังเนี่ย ยังไง ฮะ
ลูกปลาลูกปลาไม่เสียลูกปลา นั่นแหละเนาะ
ตัวที่ผมบอกว่าแหละ นี่ โอ้เสียงใช้ได้ โอ้ย เรียกไป
มาคิดเรียกแล้ว
เปิดนี้ เสียงไอ้ตัวสองหรือเปล่าเข้ามาเสียงไอ้ตัวสองนะ เอายังไง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นู่นตัวหนึ่งตีบนเนี่ยเดี๋ยวไปใส่เอาฝั่งนู้น
คือบอกขันเนาะคือไง คนอย่างเดียวเอ้าราชาเลยเอ้า
ยังไงยังไง คนลงข่วงลงข่วงไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เอาหัวโผล่แล้ว ยังไง ยังไง จะยังไง จะคารมดึงจะเอาคารมเดินใช่ไหม เอายังไงยังไง เป็นใหญ่ว่าไง
เอาวิชาเลย
เอาทั้งพุ่นกับตึงตั้งตึงตั้ง เอายังไงยังไง เอาออกมาอีกใส่คอนดังปั๊บเลย หมุนเลยใส่เลย สงสัยจะได้แพ็คคู่ครับหมายนี้ เรียบร้อย เอาแพ็คคู่ครับรอแพ็คคู่ครับพี่น้องรอแพ็คคู่ นี่ครับท่านผู้ชม ติดตามเยอะ รอแพ็คคู่รอแพ็คคู่ครับ ครับพี่น้องอาจารย์หนองก็ จัดอีกแต้มนะครับ ว่าจะเอาแพ็คคู่ไม่ได้ครับพี่น้อง นกป่า ไม่ยอมเหยียบเข้าตีด้านข้างครับพี่น้อง ครับผม ครับผม เกือบได้แพ็คคู่ครับไม่คาเกือบนี้ได้แล้วพี่น้องคาเกือบไว้ มาครับ เจ้าปืนใหญ่จัด วันนี้เท่าไหร่3 แต้ม แต้ม3ครับ เสมอกันกับผมครับเสมอกันวันนี้เสมอกัน แต่ผมได้4นะแต้ม4แล้วชวานะผมอ่ะ ครับแล้วมาแล้วครับมาแล้ว <coughs> โอ้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยเจ้าปืนใหญ่แต้ม3นี่ครับ แต้ม3อาจารย์หน่องครับ
ยอดครับ
สุดยอดครับผมยังไม่ได้ขันเลยครับพี่น้อง3ไม้แล้ว พะเนียดหลุดครับมาชมครับพี่น้องมาชม นี่ครับเอาเซียนแต้มปลดครับผม แผนกปลดครับผม
เป็นคนนะครับ
แผนกปลดวันนี้ไม่ได้นกมาครับนกถ่ายขนครับผม วันนี้ก็คงจะ10 โมงนะครับก็จะต่างคนต่างซื้อกับข้าวเข้าบ้านแล้ววันนี้ครับผม
เมียโทรตามนะ
แม่บ้านโทรตามนะครับผมเอาครับผมวันนี้คลิปผมกับ เซียนแปมกับอาจารย์หนองก็คงจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองกับอาจารย์แปมอาจารย์หนองไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม